RMUT Talk
กลับเข้ามานะคะกับ RMUT Talk ในช่วงที่สองของรายการค่ะในช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังคะเรามีข่าวสารนะคะแล้วก็มีเสียงบรรยากาศนะคะของการไปร่วมในการเปิดการแข่งขันนะคะวอลเลย์บอลอุดมศึกษา เอสโคล่าวอลเลย์บอลยูแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่สองนะคะซึ่งจะมีการจัดขึ้นนะคะในวันที่จริงๆแล้วจัดไปแล้วนะ เก้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะที่อาคารยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและบริษัทไทยดริ้งจำกัดนะคะโดยเครื่องดื่มเอสโคลาค่ะและก็ร่วมกับอีก สิบเอ็ด สถาบันการศึกษาอุดมศึกษานะคะที่จัดขึ้นแล้วก็รวบรวมต้องเรียกว่าเป็นการรวมนะคะนักกีฬาวอลเลย์บอลอุดมศึกษาในงานนี้นะคะซึ่งเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะนายวิรัตโหตระไวยสยะรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ร่วมกับนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยและในงานนี้นะคะก็ยังมีคุณซาร่านะคะนุสราต้อมคำเซตเตอร์ระดับตำนานทีมชาติไทยนะคะแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของหน่วยงานต่างๆนะคะแถลงข่าวในการแข่งขันค่ะแล้วก็มีการจับฉลากแบ่งสายด้วยนะคะที่ห้องประชุมเมธาวีชั้นห้าอาคารวิทยาบริการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะซึ่งวันนี้นะคะในช่วงแรกเนี่ยเราจะให้ติดตามรับฟังนะคะเสียงสัมภาษณ์ของคุณสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกันก่อนค่ะ
เป็นเพื่อที่จะได้ พัฒนา ต่อยอดนะครับการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในระดับอุดมศึกษาซึ่งเป็นช่วงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะนักกีฬาส่วนใหญ่ที่เป็นทีมชาติก็อยู่ในระดับนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ได้มีการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็จะทำให้ เป็นการเพิ่มศักยภาพของนักกีฬาระดับทีมชาติให้สูงขึ้นก็คงจะทำให้ทีมชาติเรามีความ มีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีนักกีฬาที่จะได้มีตัวเลือกนะครับในระดับ ที่จะไปสู่ทีมชาตินี้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับที่นำมาเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณทุกมหาวิทยาลัยที่มาร่วมการแข่งขันรวมทั้งผู้ที่สนับสนุนนะครับในการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็หวังว่าการแข่งขันครั้งนี้ก็จะเป็นอีกรายการหนึ่งที่เติมเต็มนะฮะรายการวงจรของการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลเราซึ่งในส่วนระดับมหาลัยเนี่ยเรายังไม่ค่อยมีการจัดการแข่งขันมากนักเพราะฉะนั้นการแข่งขันตรงนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นต่อไปสำหรับการที่จะทำให้การพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลไปสู่ทีมชาตินะครับมีศักยภาพเพิ่มสูงขึ้น ก็ก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยเรากล่าวได้เต็มปากว่ากีฬาวอลเลย์บอล ของโลกเนี่ยนะครับเขายอมรับว่ากีฬาวอลเลย์บอลในประเทศไทยนะครับคือกีฬาที่ เป็นกีฬาวอลเลย์บอลที่มีมีคนที่สนใจมากที่สุดในโลกนะครับเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในระดับโลกเรื่องอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาพร้อมที่จะให้เราเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันนั่นแสดงให้เห็นว่าเราเป็นประเทศที่มีศักยภาพและก็ถือว่าเราคือ มีอะไรมีทีมที่ดีนะมีทีมที่ดีถึงแม้จะไม่ไม่ได้ชนะเลิศแต่ว่าเป็นทีมที่เล่นสนุกนะครับเป็นทีมที่ตัวเล็กแต่ใจสู้นะครับมียิ้มแย้มแจ่มใสมีสัมมาคารวะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นวัฒนธรรมมิติของการเล่นกีฬาที่มันมันมีความครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ใช่ไม่ใช่ลงไปเล่นกีฬาอย่างเดียวนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในขณะนี้เนี่ย จากการแข่งขัน วี เอ็น แอล ล่าสุด สหพันธ์โลกเห็นชัดเจนว่า แฟนกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้แสดงให้เห็นศักยภาพของความดีของการชมหรือคือ คือชมกีฬาแล้วก็เป็นผู้ชมที่มีคุณภาพนะครับดูกีฬาอย่างมีคุณภาพมีมารยาทนะครับ มีดูกีฬาและก็เชียร์กีฬาทุกประเทศคือมาดูกีฬาวอลเลย์บอลจริงๆนะครับไม่ใช่มาดูเชียร์เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นและก็ที่สำคัญก็ทำหน้าที่ เป็นเจ้าภาพที่ดีให้การต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใสกับนักกีฬาทุกประเทศตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเสน่ห์และก็ทำให้สหพันธ์วอลเลย์บอลโลกเนี่ยเขายอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยจัดการแข่งขัน วี เอ็น แอล หรือการแข่งขันระดับโลกที่ผ่านๆมาทุกรายการเนี่ยได้ดีที่สุดกว่าประเทศอื่นๆนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจครับที่เราชาวไทยทุกคน ควรจะได้ร่วมภาคภูมิใจกันเราด้วยนอกเหนือจากการที่ได้เชียร์ได้เชียร์นักกีฬาวอลเลย์บอลของเราก็สำหรับรายการวอลเลย์บอลอุดมศึกษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายการที่มีความสำคัญ ในในอีกระดับหนึ่งนะครับก็อยากจะเชิญชวน แฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะครับได้ ติดตามชมการแข่งขันให้กำลังใจนะครับผู้ที่ จัดการแข่งขันรวมตลอดต้องให้กำลังใจนักกีฬาโดยเท่าก็เท่ากับเป็นการส่งเสริมกีฬาวอลเลย์บอลอีกของเราอีกส่วนหนึ่งครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นเสียงพูดคุยสัมภาษณ์นะคะของทางด้านคุณสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งก็พูดถึงเรื่องของ วี เอ็น แอล นะที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะซึ่งทางกรุงเทพมหานครเองก็เป็นสถานที่ในการจัดการแข่งขันนะคะแล้วก็ต้องเรียกว่าได้รับผลตอบรับอย่างยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็เป็นที่พูดถึงไม่แค่ระดับในประเทศไทยนะคะทั่วโลกเนี่ยก็มีการพูดถึงเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของวันนี้นะคะที่เราพูดถึงกันเนี่ยก็เป็นการแข่งขันที่เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมาติดตามในเรื่องของฝีไม้ลายมือนะคะของนักกีฬาที่ต้องเรียกว่าจากอุดมศึกษาเนี่ยอาจจะมีการขยับขั้นนะคะเมื่อฟังขึ้นไปสู่ระดับโลกนะคะระดับของประเทศก็ได้นะคะในการแข่งขันวอลเลย์บอลอุดมศึกษา Est Cola Volleyball U Champion Cup สองพันยี่สิบสาม นะคะซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่สองแล้วค่ะวัตถุประสงค์ในการจัดงานนะคะก็เป็นการยกระดับกีฬาวอลเลย์บอลอุดมศึกษาแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่องนะคะให้นักศึกษาเนี่ยมีพื้นที่ในการสร้างเสริมประสบการณ์พัฒนาทักษะด้านกีฬาวอลเลย์บอลค่ะซึ่งก็สามารถต่อยอดนะคะในเส้นทางของกีฬาวอลเลย์บอลนี้ในอนาคตรวมไปถึงส่งเสริมนะคะการพัฒนานักศึกษาในด้านของ sportsmanship นะคะสู่นักกีฬารุ่นใหม่ก็คือการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะต่อยอดถึงการพัฒนาให้ตัวเองแล้วก็สังคม รวมถึงเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัย สิบสอง สถาบันอีกด้วยค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะทีมที่เข้าร่วมแข่งขันเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลประเภททีมหญิงนะคะมีทั้งสิ้น สิบสอง ทีมนะคะก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรี และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นเจ้าภาพนะ เปิดสนามนะคะ ก็คืออาคารยิมเนเซียมนะคะ เป็นสถานที่จัดงานนะคะ ก็มีเสียงสัมภาษณ์นะสำหรับในฝ่ายของผู้ที่มีการเตรียมการนะคะ นั่นคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐแก้วสกุล รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ซึ่งได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมการนี้ไว้ด้วยค่ะ
การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลอุดมศึกษานะครับ U Champion Cup ครั้งที่สองนะครับก็วัตถุประสงค์เราก็คือเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาในระดับอุดมศึกษานะครับได้มีเวทีในการแข่งขันแสดงศักยภาพความสามารถพิเศษทางด้านกีฬานะครับได้เข้าร่วมนะครับซึ่งจะเห็นว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยพยายามที่จะเพิ่มเวทีให้เขานะครับให้มีกิจกรรมมากขึ้นนอกเหนือจากที่ ในมหาวิทยาลัยในระดับอุดมศึกษาได้ได้เคยจัดไว้ให้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่จะเพิ่มประสบการณ์ให้กับ นักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างแตกต่างจากในครั้งที่แล้วนะฮะเนื่องจากว่ากระแสของวอลเลย์บอลนะครับโดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงของประเทศเองในที่ก้าวไปสู่ระดับโลกเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็จะเน้นพิเศษในการจัดสำหรับ กีฬาวอลเลย์บอลนะครับของผู้หญิงแล้วก็เพิ่มจำนวนทีมนะครับที่จะเข้ามาร่วมทำการแข่งขันนะครับซึ่งทีมที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นทีมที่อยู่ในระดับทีมแนวหน้าของประเทศนะฮะที่จะเข้ามาร่วมทำการแข่งขันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าในส่วนนี้เนี่ยก็การประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ความสนใจของนักศึกษาเองที่อยู่ในระดับมหาลัยเนี่ยเขาให้ความสนใจมากนะครับก็เพิ่มมา สิบสอง ทีมนะครับปีนี้นะครับขาดไม่ได้เลยนะเรื่องของเครือข่ายนะครับที่จะมาร่วมกันในการจัดการแข่งขันนะครับลำดับแรกเลยเนี่ยก็คิดว่าสถาบันอุดมศึกษาเองนะครับที่มีความพร้อมนะครับแล้วก็เป็นที่เป็นมหาวิทยาลัยที่ อยู่ในระดับแถวหน้าของ วงการกีฬาวอลเลย์บอลนะครับซึ่งในพันธมิตรกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นพันธมิตรที่สำคัญในการที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันนะครับก็จะทำให้เกิดแมตช์ที่มีความน่าสนใจตื่นเต้นนะครับแล้วก็เข้มข้นนะครับแต่ในส่วนของกิจกรรมมันจะเกิดไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดผู้สนับสนุนหลักนะครับก็ต้องขอบคุณทาง เอสโคล่านะครับไทยเบฟเวอเรจจำกัดนะครับแล้วก็สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ มอลเทนนะฮะเป็น ลูกฟุตบอลนะครับที่สนับสนุนรวมถึงเสื้อผ้าที่มาจากคีล่าแล้วก็ ซี เอ็ม โอ ที่เป็น organize ในการจัดการแข่งขันก็ต้องขอบคุณแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าภาพนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับซึ่งปีนี้เราก็รับจัดเป็นปีที่สองครั้งที่สองก็คิดว่าจะจัดกิจกรรมเปิดพื้นที่อย่างเงี้ยให้กับนักศึกษาในระดับอุดมศึกษาต่อไปนะครับก็ต้องต้องอาศัยเครือข่ายแล้วก็ต้องขอบคุณเครือข่ายทุกๆหน่วยงานนะครับตอนนี้สถานที่ก็ต้องบอกว่า เราเองเราก็เคยจัดกีฬาระดับอุดมศึกษาก็คือกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องความพร้อมสถานที่จัดการแข่งขันเรื่องสถานที่ซ้อมสถานที่พักเนี่ยนะครับก็ต้องตอบว่าเราเรามีความพร้อมมากนะครับสามารถที่จะทำการแข่งขันได้โดยราบรื่นนะครับหลายๆทีมก็สามารถที่จะมาซ้อมแล้วก็ร่วมทำการแข่งขันแล้วก็พักในมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีมาตรการผ่อนคลายนะฮะแต่ก็เราก็พยายามที่จะ รณรงค์ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรักษา ระยะห่างนะครับสำหรับผู้ชมหรือนักกีฬาเองนะครับก็พยายามตรวจนะครับก่อนที่เขาจะมีการแข่งขันนะครับก็มีการส่งผลการตรวจเพื่อให้นักกีฬาได้แข่งขันกันอย่างปลอดภัยเวทีนี้เป็นเวทีใหญ่นะครับเวทีใหญ่มากๆเด็กๆน้องๆนักศึกษาเองเนี่ยนะครับที่ศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็มันเข้ามาเนี่ย เป็นเวทีที่ก้าวไปสู่ระดับที่ เป็นอาชีพได้นะครับถ้าท่านสามารถที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ สามารถสร้างความ แข็งแกร่งให้กับ ฝีมือตัวเองได้เนี่ยผมมองว่าเวทีนี้เนี่ยนะครับเป็นโอกาสดีที่จะก้าวไปสู่ลีกที่เป็นสโมสรนะครับก็จะทำให้ยกระดับของฝีไม้ลายมือของของตัวท่านเองนะครับรวมไปถึงความภาคภูมิใจนะครับถ้าสามารถพัฒนาตัวเองเข้าไปถึงระดับทีมชาติได้เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโอกาสให้น้องๆทุกคนได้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 เข้ามาร่วมในเวทีนี้นะครับแล้วก็ขอโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับก็คิดว่าถ้าผลตอบรับในปีนี้ดีนะครับผู้สนับสนุนมีความเห็นนะครับที่จะดำเนินการส่งเสริมกีฬาพวกนี้ต่อเนี่ยก็คิดว่า เราก็มองว่าปีหน้าเราอาจจะต้องขยายทีมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนะครับสถานที่เรามีความพร้อมเพียงพอที่จะจัดการแข่งขันได้นะครับไม่ติดขัดนะก็ก็เชิญชวนนะครับน้องๆเป็นเวทีที่ใหญ่มากให้น้องๆได้เข้ามามีโอกาสร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะเจอนักกีฬาระดับเยาวชนระดับทีมชาติเข้ามาระดับสโมสรเข้ามาน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่จะ ทดสอบตัวเองได้ดีตอนนี้ก็กำหนดระยะเวลาแล้วนะฮะการแข่งขันก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม นะครับก็ มีสิบสองทีมทำการแข่งขันสามารถที่จะ ชมตาม ผ่านเพจของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีไลฟ์สดให้ทุกแมตช์การแข่งขันนะครับรวมไปถึง ช่องทางของกีฬา Est Cola U Champion Cup นะครับก็จะเปิดเพจตัวนี้นะครับก็จะมีการไลฟ์สดทุกคู่นะครับก็ขอเชิญชวนเลยนะครับน้องๆผู้ที่มีความสนใจด้านกีฬาวอลเลย์บอลนะครับมาดูพี่ๆที่เขามีความสามารถพิเศษนะครับถือว่าระดับแถวหน้าของเมืองไทยเลยนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐแก้วสกุลผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะในการเตรียมการค่ะกับการแข่งขันนี้วอลเลย์บอลอุดมศึกษา Est Cola Volleyball U Champion Cup สองพันยี่สิบสาม นะคะซึ่งจัดขึ้น เก้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะก็ต้องบอกว่างานนี้นะคะแบ่งเป็นสองสายสายละหกทีมนะคะแข่งขันแบบพบกันหมดอันดับ หนึ่งถึงสี่ แต่ละสายนะคะจะเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ cheer up นักกีฬากันได้เลยนะคะจะมีกลุ่มไหนอยู่สายไหนบ้างเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะทางแฟนเพจ Est Cola Volleyball U Champion Cup นะคะแล้วก็ทางแฟนเพจของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะและนี่คือเรื่องราวของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะกับรายการ RMUT Talk คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ในทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ